สวัสดีครับพี่น้องครับคลิปนี้สิขับรถไปทำงานนะครับตอนนี้ฮอดแยกในสนามบินแล้วครับ แยกนี้เป็นแยกที่ขวามือเป็นหม่องปั่นจักรยาน เลี้ยวซ้ายไปนี่เป็น ไปทั้งอาคารผู้โดยสารนะครับผมมาตั้งแต่ทั้งฝั่งทั้ง บ่อบำบัดน้ำเสียครับมาแต่ทั้งเส้นบางนา เลี้ยวซ้ายไปนี่มันก็จะเป็นปั๊มปตท.ปั๊มบางจากปั๊มเชลนะครับแล้วก็ที่เขาไป อาคารผู้โดยสาร หม่องนี้เป็นสามแยกไฟแดง เก้าโมงกว่าสิสิบโมงแล้ว ไปเลี้ยวซ้ายพระโขนงเลี้ยวขวาลาดกระบังจริงๆก็เป็นถนนลาดกระบังนะครับ แถวนี้ประมาณซอยสี่สิบกว่าๆ ออกออกออกขวาปุ๊บเขาก็ สิเลนซ้ายไว้เลย ขึ้นสะพานไปนะคือตลาดหัวตะเข้ครับ แต่รถที่เลียนใต้สะพานนะคือคือจังรถขนของนี่ที่เขาเจ้าไปเนี่ยเขาเจ้าจะเลี้ยวเขาไปทั้ง เขาไปเทคโนครับเขาไปเทคโนลาดกระบังไปนิคมลาดกระบังครับ ผมมาเนี่ย หมดแล้ว ที่ทำงาน มีลานจอดรถอยู่หน้าลานเลยครับ เรียบร้อยครับพี่น้อง ฮอนแล้วครับฮอนแล้ว สำหรับคลิปนี้ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับพี่น้องครับรถมาทำงานครับสวัสดีครับ